อ่าเป็นนักนักธุรกิจพุทธะและมีจิตใจเมตตา นะทำธุรกิจด้วยความเมตตามหาเมตตาบำรุงพระพุทธศาสนามาเรื่อยมาตามแต่โอกาสนะวันนี้ก็ได้มาร่วมกัน ได้ถวายองค์พระพุทธ นะพุทธ มหาเมตตาธรรมาธิปไตยปฐมนะแล้วก็มาร่วมกัน ได้ ทอดกฐินสามัคคีเพื่อบำรุงก่อสร้างที่นี่เพื่อให้เป็นที่อบรมสัมมนาเพื่อสร้างผู้นำชาวพุทธนะแข็งแกร่ง ในความแข็งแกร่งในจุดมุ่งหมายเดียวกันอุดมการณ์เดียวกันคือชาติพุทธศาสนาพระมหากษัตริย์นั่นเองเราต้องการรวบรวมคนดีมีคุณธรรมเพื่อเป็นเสาหลักของชาติต่อไป
ต่อยอด คุณเอลี
ร่วมกับ สถาบันพระมหากษัตริย์อันเป็นผู้นำของพวกเราทุกคน
คุณเอลีต่อยอด
นะ
ต่อยอดเป็น
แล้ววันนี้ก็ได้สิ้นสุด ในการ ภารกิจทอดกฐินเดี๋ยวคุณโยมมีอะไรต่อก็เพิ่มเติมได้
ไม่มีแล้วครับ
ก็ขอว่าผู้ที่ได้ยินเสียงนี้ก็ได้มาร่วมกัน ลองมาฟังธรรมที่นี่นะมาอบรมสัมมนาสามคนห้าคนสิบสองคนก็ได้นะยินดีต้อนรับนะโดยไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายนะยินดีที่นี่ ที่นี่ยินดีที่จะให้องค์ความรู้อย่างแท้จริงอย่างตรงไปตรงมาแบบสมัยพุทธกาลคุณโยมนะสาธุสาธุ
สาธุ สาธุ ไว้มีโอกาสเราก็จะได้